สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ นำวัตถุมงคลของปู่เอี่ยมวัดหนังหรือเจ้าคุณเท่านะครับ ยอดคาถาของท่านก็คือ มงกุฎพระพุทธเจ้าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิเมนาพุทธังโสอินะ ตรงนี้นะครับ คือคาถาที่ ก็เรียกว่าอะไร ถอนหญ้า เสกให้ม้ากินม้าก็จะเป็นมิตรเราอ่ะมีอาหารอะไรก็แล้วแต่เสกแล้วโยนให้หมาสุนัขกิน สุนัขก็จะไม่ไม่กัดเราไม่เห่าเราและต่อต่อไปประมาณเนี่ยนะ นี่คือมงกุฎพระพุทธเจ้าของหลวงปู่นะครับ นะเป็นยัน มงกุฎพุทธเจ้าหรือว่า ของดีของท่านนะครับอิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอ่า ไม่มีวัตถุมงคลของท่านก็ก็ก็เสกก็ท่องได้นะครับทุกวันทุกวันนะครับ ผมนี่ก็เสกทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าเย็นเลยประมาณเนี่ยหรือใครนึกได้ก็จะจะจะเสกจะท่องก็ได้ครับไม่เป็นไรคาถาเนี่ยเสกได้ตลอดเวลาไม่จำเป็นว่าเช้าเย็นหรือว่าตอนที่เราจะต้องสวดมนต์จริงๆทำงานไปเสกไปท่องไปก็ได้ไม่เป็นไร สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ โอ้ทุกคนก็น่าจะต้องหาอยู่นะ เพราะว่า นิกเกิลเนื้อนิกเกิลเหมือน วัดพญาตเลยนะ ทำไม่ห่างกันเท่าไหร่เลยนะครับ สองสี่หกเจ็ดหรือไงเนี่ยนะครับ มีมีด้วยกันหลายเนื้อส่วนเนื้อนั้นผมจะไม่ขอพูดแล้วเสียเวลา นะอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อนิกเกิลหรือว่าอัลปาก้านะครับเนื้อนิกเกิลหรือว่าอัลปาก้า ประเทศเราก็อาจจะเรียกอัลปาก้าแต่ต่างประเทศเขาจะเรียกนิกเกิลนะหรือถ้าใครจะเรียกแบบสมัยใหม่ก็เนื้อนิกเกิลนะครับแล้วก็มีหน้าทองด้วยนะครับมีหน้าทองด้วย นะแล้วก็มียันห้าโผล่มาด้วยของผมเนี่ยนะ ทีนี้หลักการดูเหมือนเลยเหมือนหลวงหลวงปู่ หลวงปู่การวัดพญาตเลยครับ การลง เส้นเนี่ยเหมือนกันเลยการแกะนะเหมือนกันเลยด้านหน้านะเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยการการเซาะการแต่งพิมพ์จะขึ้นรูปเนี่ยนะครับเหมือนกันหมดเลยผมได้ส่องดูแล้วนะครับผมได้ส่องดูแล้วเหมือนกันเลย นะเป็นเนื้อนิกเกิลเนี่ยนิกเกิลก็สั่งมาจากนอกนะไม่ใช่มีในประเทศไทยหาง่ายๆนะครับ อันนี้เขา ผมได้มีความรู้จากผู้ที่ทำโรงงานที่ทำเกี่ยวกับนิกเกิลมาแล้วเขาสั่งมาจากนอกเวลามาทำเหรียญกระสาบหรือว่าเหรียญเหรียญที่ใช้เป็นสตังค์ที่เราใช้เนี่ยครับสมัยนานๆมาแล้วเนี่ยนะครับสั่งมาจากนอกนะครับไม่ใช่ว่า มีมีอยู่ในเมืองไทยไม่ใช่ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเนื้อนิกเกิล นะหน้าทองนะครับหรือว่าหน้ากากทอง ของปู่เอี่ยมวัดหนัง นะครับผู้ที่มีญาณรู้ มีญาณรู้ ก่อนล่วงหน้าที่ พ่อโลห้าจะไปต่างประเทศจะต้องไปเจอม้าไปเจอวังวนน้ำอะไรประมาณนี้ท่านรู้ครับท่านเก่งง่ายๆสำหรับเหรียญหลวงปู่กันวัดพระญาติกับปู่ปู่เอี่ยมวัดพานสูงเนี่ยผมไม่รู้จักท่านนะอยู่ๆมาก็มีคน เอาไปเช่าจากที่อื่นมาให้เขาบอกอาจารย์เอาไหมเนี่ย ทีแรกเขาก็เรียกกันว่าเหรียญเงินหน้าหน้าทองคำประมาณเนี่ยเขาก็เรียกไม่ถูกกันนะง่ายๆเนาะ เออแต่มันเหมือนนะคล้ายๆเหรียญเงินนะนะมันคล้ายๆแต่เนื้อมองดีๆมันไม่ใช่นะครับทีนี้มันจะเป็นดวงของผมด้วยเนาะเพราะว่ามีคนที่เขาเช็คตรวจเรื่องโลหะแล้วลักษณะแบบพิมพ์แล้วมันใช่หมดเลยด้วยกล้องโอลิมปัส นะทำให้รู้ว่ามีส่วนผสมอะไรมั่งนิกเกิลบวกกับทองก็ก็ก็เป็น มวลสารนี่เองนะครับและส่วนมีอะไรนั้นอีกก็ก็ก็ไม่รู้นะตรงนี้นะเออเขาก็ไม่ได้กล่าวถึงพอดีกล้องเขา หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยส่องรายละเอียดให้เห็นเลยนะครับว่ามีการรอยแกะพิมพ์ทีแรกผมก็เอ๊ะทำไมเหรียญเราสองเหรียญเนี่ย ปลูกกันกับวัดหนังเนี่ยทำไมเป็นรอยขีดขีดขีดอ๋อไอ้ที่เขาเรียกขนแมวอะครับนั่นแหละสองเหรียญเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะเออสองเหรียญเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย นะ เออจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีรอยขีดขีดขูดขูดโลหะไว้เพื่อทำแบบพิมพ์นั่นเองง่ายๆครับ ลายเส้นก็เหมือนกันเลยการ การแซะแบบเป็นรูปแบบทะแยงมุม ตรงไหนที่มีเส้นๆจะมีรอยทะแยงมุมสี่สิบห้าองศาลากจากข้างบนมาข้างล่างนะนั่นแหละดูแค่นั้นแหละ ตรงไหนที่มีลายเส้นดูตะแคงดูให้มันเป็นลายเส้นทะแยงลง เหมือนกับเราไปขูดลงขูดลงอะนะขูดลงแบบอย่างเงี้ยนะขูดลงเนี่ยทะแยงเงี้ยขูดลงไปเงี้ยขูดไปเงี้ยมันจะเป็นเส้นน้อยๆเต็มเลย เออในในพื้นเหรียญก็มีนะทั้งทั้งสองอย่างเลยทั้งวัดหนังแล้วก็ ยันไอไอแล้วก็หลวงพ่อการพยาธินะ เหรียญเนี่ยจะจะเป็นรอยขีดขีดตามเหรียญทั้งนั้นเลยครับนะเออนี่ก็คือหลักวิธีการดูนะครับ <coughs> เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันเนื้อเดียวกันอะไรก็ทำเรียกว่าแทบจะเป็นเหรียญเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นน่ะ แล้วก็วิธีการทำก็เหมือนกันนะเหมือนกันการสังเกตดูง่ายนะครับ เหรียญนี้ก็เรียกว่าเหรียญอัลปาก้าหรือว่านิกเกิลของต่างประเทศ <coughs> น้อยคนจะมีนะ น้อยคนจะมี นะมีผมเนี่ยไม่รู้ว่าโชคดียังไงได้มาเยอะพอสมควร เยอะเยอะพอสมควรเลยสวยมาใหม่ๆก็ขาวๆหน่อยเพราะว่ามันอาจจะอยู่ในถุงอะดูแล้วอะ เออแล้วเอ๊ะทำไมเซียนเขาบอกว่าเงินหน้าทองหน้าทองเอ๊ะของของเราก็มีนะ เออเหมือนกับเงินก็ไม่ใช่แต่หน้าทองแน่นะก็อยู่มาอยู่ไปก็บุญวาสนาเนาะ เออหลังจากที่เขาตรวจเช็คของหลวงพ่อกันวัดพญาติแล้วอ่ะชัดแล้วเหมือนทั้งเราแล้วเปี้ยเลยด้วยเครื่องนะไม่ใช่ว่าเขาส่องแล้วก็เขาพูดเองว่าอีเนี่ยแท้ไม่ใช่กล้องมันมันอ่านค่าออกมานะออกมาว่าวัสดุเนี่ยมาเข้ามาในเมืองไทยเมื่อไหร่เมื่อไหร่เนี่ยมันตรงกับเหรียญกระสาบสมัยโบราณเป๊ะเลยนะครับเราก็นั่งเออหลวงปู่กันกูรู้แล้ว ว่ามันใช่แล้วแน่นอนแล้ว เออเมื่อก่อนยังไม่มั่นใจเพราะว่าเซียนเขาบอกหลายคนเขาบอกว่าอะไรเหรียญเงิน หน้ากากทองเอ๊ะทำไมเรามีแต่ มันไม่ใช่เงินนะแต่มันหน้ากากทองก็สงสัยอยู่โอ้สงสัยว่าเป็นปีนะเก็บ ใส่ไว้อะเก็บใส่ใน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 ภาชนะเนาะ ทีนี้พอรู้หลวงพ่อกันวัดพญาติแล้วว่าเออของเราแท้แน่นอนแล้วชัดแล้วตรงนี้ก็สบายใจอย่างนึกในใจโอ้เมื่อไหร่จะมีเซียนเขาดูของ ปู่เอี่ยมวัดหนังบ้างเนาะเห็นเนื้อผิวพรรณมันก็คล้ายๆกันพศก็สร้างคล้ายๆกัน สองสี่หกเจ็ดอะไรเนี่ยเนาะเออจะมีอีกไหมเนาะที่เซียนเขาตรวจสอบแบบแน่ชัดเราจะได้เป็นที่พึ่ง เปิดเปิด YouTube ไป YouTube มา ไปเจอเลย คนตรวจอันเดียวกัน อ่านค่าอะไรมาก็เหมือนกันเพราะนั้นทำให้มั่นใจเลยว่าหลวงปู่กันกับหลวง ปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยโอเคครับใช่ครับเขาเรียกว่าเนื้อนิกเกิลหรืออัลปาก้า ของเมืองไทยจะเรียกแบบนี้นะครับจริงๆแล้วอ่ะอัลปาก้าคือบริษัทบริษัทหนึ่งที่ ที่สั่ง วัตถุดิบแบบนี้เข้ามานะวัตถุดิบไม่ใช่เนื้อเนื้อเขาหรอกนะคนเราก็ไม่รู้เรียกเหมือนไม่รู้จริงอ่ะก็เรียกมาอัลปาก้าปาก้าหมดเลย เหมือนกับหลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้าปาก้าประมาณนี้ครับที่จริงก็เนื้อนิกเกิลนะครับมันเป็นส่วนผสมของ เนื้อนิกเกิลผสมกับทองเพราะฉะนั้นใช้ไปนานๆอยู่นานๆก็จะออกเป็นสีอมเหลืองๆนั่นเองนะเออทองมีเป็นส่วนผสมมันก็เลยอมสีเหลืองๆประมาณนี้ครับนี่คือ เนื้อนิกเกิลนะครับเนื้อนิกเกิลหน้ากากทองของปู่เอี่ยมวัดหนัง หรือว่าเจ้าคุณเท่า ขุนแห่งเจ้าของคาถา อิติปิโสเรือนเตี้ยใช่ไหมอิติปิโสเรือนเตี้ยประมาณนี้ครับ อิติปิโสเรือนเตี้ยนะ นะครับก็อิติปิโสวิเศษเสอินั่นแหละครับนะก็ก็ท่องได้นะไม่มีองค์พระท่านก็สามารถท่องได้ก็มีทั้งเนื้ออะไรทองแดงนะ ลงยา แล้วก็เนื้อนิกเกิลนะครับเนื้อนิกเกิลเอาเขาเรียกยันสี่นะครับด้านหน้าเนี่ยเอออย่างเงี้ยเดี๋ยวเส้นเส้นว่ามีเป็นเส้นอะไรเงี้ยนะเป็นเส้นไงนะเขาจะขีดขูดขูดอย่างเงี้ยครับขูดอย่างเงี้ยครับขูดอย่างเงี้ยนะ เหมือนเหมือนหลวงหลวงปู่กันวัดพญาติเลยขูดอย่างเงี้ยครับง่ายๆตามเส้นๆนะดูแค่นี้เนี่ยจบเลยอ่ะนะอย่างอื่นไม่ต้องไปดูหรอกเป็นประมาณนี้ <coughs> ข้างบนนี่ก็ข้างบนเหรียญนี่ก็ เป็นคาถาว่าพุทโธพุทโธคือผู้รู้ผู้เบิกบานคือพุทธเจ้านั่นเองนะครับพุทโธ นะ อ่าก็เลยมาดูข้างหลังนะครับก็มียันสี่กับยันห้า ด้านหน้าเนี่ย นะยิ่งยิ่งใกล้ๆตะขอเนี่ยนะใกล้ๆตะขอเนี่ยเขาเขาจะมีรอยขูดขูดขีดขีดมีลายมีเส้นกงเส้นเกินเนี่ยครับตรงเนี้ยนะมีเส้นเกินด้วยตรงเนี้ยแถวๆเนี่ยนะมีมีเส้นเกินด้วยนะครับแล้วแล้วเหรียญก็แบบไม่ค่อยไม่ค่อยเรียบเนียนหรอก นะไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่อ่ะ ฮะเออไม่เรียบเนียนแล้ว เออเหรียญแบบนี้ก็แปลกอย่างนะมันจะเหมือนอยากจะเป็นอยากจะมีเป็นนักอะไรอะขี้กากอะเหมือนของหลวงพ่อกลวยเลยอะจะมีเป็นตุ่มๆนิดๆนิดๆนะเออเนื้อเนื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่ครับถ้าเราจะดูให้แน่คือด่านแรกคือดูดูวงหน้าดูหน้าตาของ หลวงปู่ให้ชัด ให้ใช่ ถ้าหลวงปู่หน้าไม่ใช่ไม่ชัดจบ นะเหรียญทุกเหรียญนะคุณต้องจำหลวงพ่อหลวงปู่นั้นให้ได้ว่าหน้าตาท่านเป็นยังไงถ้าผิดจากนั้น จบไม่ต้องไปส่องอีกแล้วถ้าหน้าผิดก็คือไม่ต้องส่องอีกแล้วแต่ถ้าหน้าใช่โอเคเราดูแล้วใช่ แล้วก็ดูในรายละเอียดของเหรียญเนี่ยรอยขนแมวนะครับประมาณนี้นะรอยขนแมวนี่เนี่ยก็ก็จะจะทำให้เรารู้ได้ ยิ่งรายละเอียดเล็กๆเนี่ยนะ ของที่เขาถอดพิมพ์มาทำไม่ได้หรอกนะทำไม่ได้หรอก นะเนี่ยไอ้ลายลายเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะมีขีดจากบนลงล่างนะไอ้ขีดขีดอย่างเงี้ยนะเนี่ยไอ้ลายอย่างเงี้ยนะจะดูให้ดีฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยจะมีเป็นขีดเล็กๆๆๆเหมือนที่ผมชี้ หลวงพ่อกันวัดพญาติไอ้เลขสองนะเหมือนกันเลย นี่นี่นี่เออหลวงพ่อกันก็ลืมลืมให้ดูเนาะ เออลืมขอบลืมให้ดูขอบเลยอะนะก็ขอบก็เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เลื่อยนะ เออมันไม่ใช่เลื่อยนะเนี่ย มันเป็นแบบรอยปั๊มเนี่ย เป็นแบบรอยปั๊มนะรอยปั๊ม นี่อันนี้เรียกว่ายันสี่ก็มียันสี่กับยันสามนะครับ เนี่ยเนี่ยมันจะมีรอยเนี่ยนะรอยขูดขีด อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะตรงเนี้ยนะเนี่ยนะจะมีนะตรงเนี้ยนะรอยขีดขีดของในพิมพ์ตรงนี้หนึ่งที่ ตรงนี้อีกหนึ่งที่เนี่ยนะเนี่ยนะที่มีรายละเอียดตรงนี้เยอะแต่มันไม่สามารถจะส่องให้เห็นได้อะนะเอาแค่ว่า รอยทำพิมพ์ถูกต้องนี่ก็มันก็จะชนะไปครึ่งแล้วมันก็ชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยแล้วก็ไม่มีรอยขีดนี้ ขีดนี้ประมาณเนี่ยนะ เอาเป็นว่ารอยขีดขีดที่ทะแยงมุมมันนั่นแหละครับจำให้ได้แค่นั้นก็โอ้โหแล้วก็ไอ้ตุ่มๆเนี่ยมันจะชัดครับเนี่ยของแท้มันจะชัดเนี่ยไอ้ตุ่มๆเล็กๆเนี่ยมันจะชัดตุ่มนี้ก็ชัดยันสี่นะมีสี่ตุ่มนะถ้ายันสามก็มีสามตุ่มมันจะชัดกลมบิ้งเลยและตุ่มๆเล็กๆเนี่ยมันจะชัดครับดูง่ายๆอันนี้มันจะชัดถ้าของของถอดถอดเนี่ยมันจะไม่ชัดนะนะไม่ชัดหรอกผมเห็นแล้วมันไม่ชัดเนี่ย ปึ๊บเลยเนี่ยในนี้ก็มันจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่นะเนี่ยการทับกันเนี่ย มันจะมีเหมือนกับว่ามีมีมีการทับกันอยู่เส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับตรงเนี้ยจะมีขีดขีดอยู่แต่ผมไม่สามารถจะให้ดูได้อะ มันมันไม่ชัดนะครับไม่ชัดเนี่ยจะมีมีขีดขีดอยู่ลองไปหาดูครับ ถ้าจำขีดตามเส้นนี้ได้นะถ้ายังลงล่างบนเนี่ยโอ้มันก็ มันใช่จะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับนะ และอีกจุดหนึ่งที่ที่บล็อกมันถอดถอดไม่ติดเนี่ยตรงตรงสามเหลี่ยมตรงเนี้ยเป็นเหมือนดอกจิกตรงเนี้ยเนี่ย นะแต่เป็นขีดขีดทั้งหลายเนี่ย นะเป็นขีดขีดทั้งหลายเนี่ยเขาเขาถอดได้ได้ได้ไม่ติดนะนะพอปั๊มออกมาแล้วไม่มีอะไรเลยแต่นี่เขามีอะไรเนี่ยต้องเป็นขีดขีดนี้ครับของแท้นะครับประมาณนี้เลยครับ ตรงนี้ต้องเป็นขีดขีดนะครับเป็นขีดขีดและขีดเนี่ยต้องมีเนี่ยสองที่นะนะต้องมี นะแล้วก็ตรงนี้ต้องมีเส้นขีดขีดอยู่ตรงตรงตรงตัวยะเนี่ยตรงตัวนะเนี่ยนะแล้วตรงนี้เป็นตุ่มเนื้อเกินเนี่ยในตรง อีตรงตัวหน้าตรงเนี้ยนะตรงมุมเนี้ยครับจะมีนะครับแล้วก็ตุ่มเนี่ยจะต้องชัด อ่าแล้วตรงนี้เป็นรอยรอยขีดเกาของของบล็อกพิมพ์นะครับ เออประมาณนี้เนี่ย มันก็ไม่ยากนะถ้าเราถ้าเราถ้าเรามีความรู้มีคนนำทางให้เราอะนะตรงนี้ก็เป็นขีดขีดโค้งๆนะตรงนี้นะ ตุ่มนี้ชัดตุ่มนี้ชัด เออการเกลาเนี่ยนะจะต้องโอเคนะครับ นะเนี่ยประมาณนี้นะก็ดู รูปแบบการดูเหมือนกับ วัดไอ้วัดพญาติเลยปลูกกันพิมพ์ขอเบ็ดนะเหมือนเหมือนกันเลยครับนะเนื้อก็เดียวกันนะ หน้ากากทองก็เหมือนกันแค่นี้เองก็ก็ดูไม่ยากนะผมว่านะแต่ถ้าเรามีความรู้ถ้าเราไม่มีความรู้ก็สองวันก็ไม่รู้เรื่องสองปีก็ยังไม่รู้เลยมั้งเออ <coughs> ด่านแรกเราไม่รู้แล้วว่าหนึ่งเนื้ออะไร การแกะพิมพ์แกะบล็อกพิมพ์เป็นยังไงเราก็ไม่รู้ไม่รู้ตำหนิแต่ถ้ามีคนมาแนะปั๊บเราสว่างเลยนะสว่างทันทีเลย เพราะฉะนั้น วิดีโอนี้หรือว่าคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อคนที่มาศึกษานะครับ ถ้าศึกษามานานแล้วแต่ยังไม่เห็นทองแท้มันก็ยังไม่เก่งนะยังไม่ชัดอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาต่อไป ผมรับรองว่าคลิปของวัดหนังกับวัดพญาติเนี่ยโอเคครับใช่แน่นอนเนื้อนี้แบบนี้มีนะครับผ่านจากกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ และโอลิมปัสที่อ่านค่าว่า วัตถุดิบที่ใช้สร้างย่ายทำนั้นสั่งมาตอนไหนอายุประมาณเท่าไหร่เขาจะมีออกหมดเลยลอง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 ไปไปดูนะครับเออลองลองไปดูนะครับ อ่าลองไปดูได้เลยนะว่าคลิปนี้มีจริงนะครับ อ่า คลิปนี้มีจริงผมผมไม่อยากจะเอ่ยนามของคนที่ทำคลิปนะ เออคนไหนที่ดังๆนั่นแหละใช่นะนะผมไม่อยากเอาเอาชื่อเขาหรือคลิปเขามามาโฆษณานะอาจจะมีผลเสียหรือผลดีกับเขาผมก็ไม่รู้ตรงเนี้ยเอาเป็นว่าลองลองไปหาดูเอานะครับอาจจะพิมพ์ว่า ปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อนิกเกิล หรือว่า พิมพ์ว่าหลวงพ่อกัน วัดพญาติเนื้อนิกเกิลประมาณนี้เดี๋ยวก็เด้งขึ้นมาเองนะครับ ข้อมูลเขาเชื่อถือได้ครับบอกได้เลยครับสมัยนี้เราไม่ต้องไปเชื่อใครเราเชื่อเครื่องมือแล้วก็ที่เขาอ่านค่ามาจริงมันก็ใช่เมื่อก่อนนี่เราไม่รู้ไม่เป็นไม่มีเน็ตไม่มีการศึกษาอะไรคนไหนบอกเราเราก็เชื่อหมดนะครับนะบอกยังไงเราก็เชื่อหมดเพราะเราเราเราเดินตามเขาอะนะ ครูพาเข้าป่าก็เข้าป่าครูไปออกทะเลไปกรุงเทพก็ไปกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้น คนไหนที่สอนเราแบบจริงใจเราก็จะได้ความรู้คนไหนที่สอนเราแบบไม่จริงใจให้เราหลงไปทางผิดมันก็ผิดครับแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสองคลิปเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากเลยสำหรับบล็อกนี้เนื้อนี้นะครับ เป็นเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากๆเลยผมก็ได้ความรู้มาจากเขาผมก็มากระจายต่อในเมื่อผมมีแล้วผมกระจายต่อได้คนอื่นไม่มีเขากระจายต่อไม่ได้หรอกครับ บังเอิญผมก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนประมาณนี้เนาะก็เลย ก็เลยเอามาให้ดูต่อได้นะครับนี่ดูชัดๆง่ายๆสวยนะครับ สวยนะครับแต่ดูเงี้ยอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เนาะก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประโยชน์ต่อพวกเราไม่มากก็น้อยแต่ในใจผมว่าสองคลิปนี้ทุกคลิปเลยนะ ทำให้พวกเรามีความรู้นะครับมากขึ้น นะในเรื่องที่ยากๆกลายเป็นง่าย เดี๋ยวนี้มัน <coughs> มันมันส่งให้กันดูได้แชร์ได้นี่มันก็คนอื่นก็จะรู้จากหนึ่งก็เป็นสิบ สิบก็เป็นยี่สิบเป็นร้อยได้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้ข่าวสารได้การค้นคว้าการที่จะหาความรู้เนี่ยหนึ่งเราหาจากผู้ที่รู้เอกสารวารสารโทรทัศน์ แล้วก็ อินเทอร์เน็ตอ่าเดี๋ยวนี้มีอินเทอร์เน็ตสบาย นั่งในห้องน้ำก็เปิดดูได้เข้าป่าก็เปิดดูได้เห็นไหมครับการค้นคว้าเดี๋ยวนี้มันสบายก็เมื่อก่อนต้องมีตังค์ไปซื้อหนังสือซื้อหนังสือที่ถูกมาก็ดีไม่ถูกต้องก็แย่เลยและต้องเข้าในเมืองถึงจะมีหนังสือขายได้คนบ้านนอกหมดสิทธิ์ครับต้องตามเขาอย่างเดียวเขาบอก ช้างก็ช้างเขาบอกม้าก็ต้องม้าประมาณนี้ครับเออไปซื้อม้าซื้อช้างที่เป็นปลอมเก๊มาก็เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวนี้มันมี YouTube เยอะเราสามารถที่จะ ตรวจสอบ ได้เรียนรู้ได้มันก็มีทั้งคนที่ลง YouTube อาจจะเป็นแท้มั่งปลอมเพราะเขาไม่รู้นะเขาก็ลงไปงั้นเนี่ยนะสิ่งไหนที่มันแท้เราก็ดูที่จะยึดเป็นแบบอย่างได้เราก็เราก็ทำเราก็ดูประมาณนี้ครับ ก็หลายๆคลิปของผมเนี่ยนะก็ คงมีอะไรดีให้กับคนที่เข้ามาชมนะครับไม่มากก็น้อยแต่ใจผมว่ามากเลยแหละนะครับ นะไม่ได้ยอตัวเองนะแต่ในเมื่อเราเรามีของดีเผยแพร่เนี่ยออกไปเนี่ยคนที่มาดูมาชมก็เขาจะรับข่าวสารที่ดีๆไปก็เป็นประโยชน์กับเด็กรุ่นหลังๆนะครับ คนทำตายไปแล้วคลิปนี้ก็ยังอยู่คนก็สามารถศึกษาได้เห็นไหมครับนี่คือประโยชน์ สำหรับผมนี่ช่วยตั้งแต่คนยันผีผียันคนเลยนะครับมันมีความสุขครับพอช่วยแล้วมันมีความสุขโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับขอทุกคนโชคดีคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา สาธุโชคดีนะครับ